บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นางฟ้าหรือยาพิษ หวยฉิงอี้ถาม แกยังไม่ได้บอกฉันว่าแกรู้ได้อย่างไร ว่าฉันต้องการโจมตีเจ้าเมืองฉันจะแน่ใจได้อย่างไรว่านี่ไม่ใช่การสมรู้ร่วมคิดระหว่างแกกับเจ้าเมือง ฉันจะไว้ใจได้อย่างไร หวยหลันพูดดูเหมือนว่าคุณไม่จริงใจพอถ้าเป็นเช่นนั้นก็ลืมมันไปซะฉันคิดว่าราชาโอสถต้องสนใจมากว่าหยางเฉินอยู่ที่ไหน หลังจากพูดจบเธอก็วางสายโทรศัพท์โดยตรงมองดูที่หยางเฉินและพูดว่าเดี๋ยวหวยชิงอี้ก็จะโทรกลับมาอีกครั้งแน่ ทันทีที่พูดจบโทรศัพท์มือถือของหวยหลันก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่รีบร้อนที่จะเชื่อมต่อแต่ยังคงพูดกับหยางเฉินต่อไปจริงๆแล้วเจ้าเมืองหวยเฉิงรู้ว่าหวยชิงอี้ต้องการทำอะไรกับเขาแต่เขายังคงคิดถึงความรักที่มีต่อแม่ของหวยชิงอี้อยู่และแสร้งทำเป็นว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้น หยางเฉินรู้สึกงงเล็กน้อยทำไมหวยชิงอี้ถึงต้องการฆ่าเจ้าเมืองหวยเฉิงด้วย หวยหลันพูดที่จริงเธอไม่ใช่ลูกสาวของเจ้าเมืองหวยเฉิงจริงๆหรอกเมื่อก่อนเป็นเพราะเจ้าเมืองหวยเฉิงที่ฉุดแม่ของนางไม่เพียงแค่นั้นพ่อแท้ๆของหวยชิงอี้ยังถูกเจ้าเมืองหวยเฉิงฆ่าอีกด้วย ว่ากันว่าในตอนนั้นแม่ของหวยชิงอี้เป็นผู้หญิงที่มีความงามอันน่าทึ่งมากแต่เธอมาจากตระกูลเล็กๆเมื่อเจ้าเมืองหวยเฉิงเห็นแม่ของหวยชิงอี้ครั้งแรกเขาก็หลงใหลมากไม่สนว่าแม่ของหวยชิงอี้จะแต่งงานและตั้งครรภ์แล้วก็ตามเขาก็ฉุดเธอกลับไปที่คฤหาสน์เมืองหวยเฉิง ดังนั้นหวยชิงอี้จึงต้องการฆ่าผู้ครองเมืองหวยเฉิงและล้างแค้นให้พ่อผู้ให้กำเนิดของเธอเสมอแต่เธอไม่เคยมีโอกาสเลย หลังจากฟังหวยหลันพูดในที่สุดหยางเฉินก็เข้าใจว่าทำไมหวยชิงอี้จึงต้องการโจมตีเจ้าเมืองหวยเฉิง ในขณะที่พูดโทรศัพท์มือถือของหวยหลันก็ดังขึ้นอีกครั้งและหวยชิงอี้ก็ยังโทรมาอยู่ คราวนี้หวยหลันจึงรับ เสียงหวยชิงอี้พูดตามติดเข้ามาเสี่ยวหลันเธออย่าเพิ่งโมโหสิ ฉันทางนี้ก็ต้องห่วงความปลอดภัยของตัวเองใช่ไหมล่ะ เพราะเรื่องการจะลงมือจัดการกับเจ้าเมืองนี้เป็นเรื่องใหญ่หลวงนะถ้าเรื่องแตกฉันก็ต้องตายอย่างอนาถเลยทีเดียวไม่ใช่เหรอ จึงอยากรู้ว่ามีใครรู้เรื่องนี้นอกจากเธอบ้าง หวยหลานพูดเสียงเรียบถ้าหากเจ้าเมืองรู้ว่าคุณคิดจะลงมือจัดการเขาคุณยังจะอยู่ได้ถึงตอนนี้ไหม เอาเป็นว่าจะร่วมมือกับฉันหรือไม่ตอบให้ฉันรู้เท่านี้พอ ร่วมสิเราต้องร่วมมือกัน หวยชิงอี้รีบตอบไป ขอเพียงเธอบอกจุดพิกัดของหยางเฉินมาแล้วช่วยฉันฆ่าเจ้าเมืองทิ้งรอฉันได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองแทนเมื่อนั้น เธอไม่เพียงจะมีที่ยืนในเมืองหวยเฉิงเท่านั้นฉันยังจะรับเธอเป็นลูกบุญธรรมของฉันอีกด้วย ต่อจากนั้นเธอคิดจะทำอะไรก็ทำได้ตามใจ ทุกอย่างเธอพูดได้คำเดียวจบ หวยหลันพูดเสียงราบเรียบฉันก็ไม่ขอถึงขั้นเป็นลูกบุญธรรมคุณหรอกขอเพียงให้ฉันมีที่ยืนอยู่ได้ในเมืองหวยเฉิงฉันก็พอใจแล้ว หวยฉิงอี้พูดว่าได้ทุกอย่างตามแต่ใจเธอ หวยหลันจึงพูดไปว่าหยางเฉินกับเหล่าจิวก่อนหน้านี้ไปเจอกับผู้แข็งแกร่งจากหุบเขาราชาโอสถตอนนี้บาดเจ็บสาหัสฉันหนีมากับพวกเขาตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านแรกที่ข้ามฝั่งแม่น้ำมา พิกัดที่ชัดเจนคือในโรงเรียนร้างอยู่ตรงมุมด้านตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่บ้านเล็กๆนี้ หากคุณคิดจะแก้แค้นจริงอย่างน้อยต้องจัดผู้แข็งแกร่งระดับสุดยอดแดนเหนือเทพขั้นแปดสักสองคนเพราะพลังฝีมือของเหล่าจิ๋วที่อยู่ข้างตัวหยางเฉินนั้นถึงบาดเจ็บสาหัสอยู่แต่ฉันมีความรู้สึกว่าเขายังมีพลังในการต่อสู้ได้อีกส่วนหยางเฉินนั้นก็มีพลังฝีมือสูงอยู่น่าจะระเบิดขึ้นเทียบระดับสุดยอดแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดได้ หวยฉิงอี้รีบบอกว่าเธอวางใจได้คราวนี้หยางเฉินต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน จากนั้นหวยหลันก็กดวางสายโทรศัพท์ทันที หลังจากที่หวยหลันวางสายเธอก็มองไปที่หยางเฉินด้วยรอยยิ้มและพูดว่าตอนนี้คนของคฤหาสน์หวยเฉิงกินเหยื่อแล้วและถ้าสามารถดึงดูดผู้แข็งแกร่งจากหุบเขาราชาโอสถได้ทุกอย่างก็สำเร็จ จากนั้นเธอก็โทรหาใครสักคนอีกครั้งพลางพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มพี่ลี่มีเรื่องสำคัญมากที่ฉันต้องบอกคุณ พี่ใหญ่ของคุณสวีวารวมไปถึงผู้พิทักษ์ด้านซ้ายและขวาของราชาโอสถได้ถูกเจ้าเมืองหวยเฉิงวางแผนโจมตีข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่ายอดฝีมือระดับสูงในคฤหาสน์จวนเจ้าเมืองหวยเฉิงกำลังจะสกัดกั้นพวกเขาทั้งสามคนสถานที่อยู่ในหมู่บ้านแรกหลังจากข้ามแม่น้ำหวยเหอตรงนั้นเป็นโรงเรียนร้างทางมุมตะวันตกเฉียงเหนือ เมื่อเห็นหวยหลันเจรจากับผู้คนจากหุบเขาราชาโอสถหลังจากพูดคุยกับหวยฉิงอวี่แล้วหยางเฉินก็ตกตะลึงนางยังสามารถดำเนินการเช่นนี้ได้ด้วยอีกหรือ ไอ้หยา ผู้หญิงคนนี้ไม่น่ากลัวเกินไปแล้วหรือเปล่า บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากที่หวยหลันวางหูโทรศัพท์เธอก็มองไปที่หยางเฉินและพูดว่าพี่หยางไม่มีอะไรที่บังเอิญคนของหวยฉิงอี้กำลังเดินทางมาแล้ว จากนั้นหยางเฉินก็มีสติสัมปชัญญะกลับคืนมามองไปที่หวยหลันและพูดว่าแม้ว่าคุณได้ติดต่อกับหวยฉิงอี้และคนของราชาโอสถแล้วก็ตามคุณจะแน่ใจได้อย่างไรเล่าว่าคนของหวยฉิงอี้จะมาถึงก่อน ถ้าคนจากหุบเขาราชาโอสถมาถึงก่อนละงานจะไม่เข้าหรอกหรือ หรือพูดกลับกันอีกทีถ้าคนของหวยฉิงอี้มาได้พักใหญ่แล้วแต่ยังไม่เห็นทีท่าว่าคนของหุบเขาราชาโอสถจะมาแล้วเราจะทำยังไง ความหมายของหยางเฉินนั้นชัดเจนการเตรียมการผู้แข็งแกร่งในครั้งนี้จะต้องจัดแต่ระดับสุดยอดมาทั้งนั้นแน่นอน ไม่ว่าฝ่ายหุบเขาราชาโอสถหรือฝ่ายหวยฉีงอวี่ นอกจากเสียแต่ว่าเวลาการมาถึงของทั้งสองฝ่ายนั้นห่างกันไม่มากจึงจะลงตัวตามแผน ประมาณว่าต้องให้คนของหวยฉิงอี้เพิ่งมาถึงยังไม่ทันได้ตั้งตัวคนของหุบเขาราชาโอสถก็เข้ามาถึงพอดี หลังจากนั้นก็เห็นสวีวากับพวกทั้งสามคนนอนตายอยู่แบบนั้นก็เข้าทางเป๊ะๆจากนั้นก็ใช้เรื่องการตายของสวีวากับพวกโยนบาปไปให้ผู้แข็งแกร่งของจวนเจ้าเมืองหวยเฉิงได้เลย แต่ถ้าหากเวลาในการมาของทั้งสองฝ่ายห่างกันมากเกินไปก็จะมีอันตรายกับพวกหยางเฉินได้ ในเวลานี้หวยหลันพูดขึ้นว่าพี่หยางพี่วางใจได้หวยฉิงอี้ได้วางแผนเตรียมการเล่นงานเจ้าเมืองหวยเฉิงไว้นานแล้ว นางจะต้องจัดผู้แข็งแกร่งมาถึงที่นี่ก่อนเป็นอันดับแรกแน่ ส่วนคนของหุบเขาราชาโอสถปกติก็เป็นพวกไม่ยอมน้อยหน้าใครอยู่แล้ว ยิ่งหลายปีที่ผ่านมานี้หุบเขาราชาโอสถกับจวนเจ้าเมืองหวยเฉิงก็มีเรื่องไม่กินเส้นกันอยู่ตลอดเวลา งานนี้ก็มีแต่รอดูการถล่มกันสำหรับพี่หลี่ที่ฉันคุยโทรศัพท์เมื่อกี้นี้ เขาก็เป็นศิษย์ราชาโอสถด้วยกัน ทั้งสองโตขึ้นมาด้วยกันศิษย์พี่ศิษย์น้องคู่นี้รักกันเหมือนพี่น้อง เมื่อหลี่เซ่องอรู้ข่าวว่าสวีวาตกอยู่ในอันตรายเชื่อแน่ว่าจะต้องรีบจัดเตรียมเอาสุดยอดฝีมือของหุบเขาราชาโอสถเข้ามาด้วยเช่นกัน หยางเฉินถาม แล้วถ้ามันไม่เป็นตามที่เราคิดไว้ละงานจะเข้าเราไหม หวยหลันพูดด้วยเสียงหัวเราะว่า ฉันได้คำนวณเวลาไว้หมดแล้ว โรงเรียนร้างที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ ก็อยู่ข้างๆเรานี่เอง จุดนี้มีระยะทางห่างจากจวนเจ้าเมืองหวยเฉิงและหุบเขาราชาโอสถพอๆกันเมื่อกี้นี้ที่ฉันโทรศัพท์ก็ห่างกันอยู่ที่ราวๆสองนาที เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้ใช้เวลาจัดเตรียมกำลัง จนถึงเวลาที่มาถึงน่าจะไม่ได้ต่างกันมากนัก อีกอย่างที่ฉันมั่นใจได้อย่างเต็มที่ก็คือคนของหวยฉีงอวี่จะต้องมาถึงที่นี่ก่อนแน่นอน ถึงเวลานั้นก็ต้องรบกวนให้พี่หยางกับท่านปู่จิ๋วเล่นละครกันสักฉากแล้วล่ะ จากนั้นก็เล่นไปจนได้เวลาที่ผู้แข็งแกร่งจากหุบเขาราชาโอสถมาถึงนั่นก็แจ่มแล้ว เห็นความมั่นใจเต็มหน้าหวยหลันหยางเฉินก็ไม่มีอะไรต้องคิดมากเอ่ยปากไปว่า ตกลงงั้นพวกเราก็รอกัน โรงเรียนร้างที่ว่านั้นอยู่ห่างจากที่พวกเขาอยู่ประมาณห้าสิบเมตรในเวลานี้พวกเขาจัดการนำเอาศพของสวีวากับผู้พิทักษ์ซ้ายขวาเข้าไปไว้ในบริเวณโรงเรียนร้างนั้น หลังจากนั้นก็นั่งรอการมาถึงของผู้แข็งแกร่งจากจวนเจ้าเมืองหวยเฉิง เวลาผ่านไปเป็นนาทีจากวินาทีอย่างรวดเร็ว และแล้วก็ผ่านไปยี่สิบนาที ทันใดนั้นจู่ๆหวยหลันก็พูดขึ้นมา ไม่ผิดตามที่คาดคนของหวยฉิงอี้น่าจะกำลังจะถึงแล้วพี่หยาง ท่านปู่จิ๋วเตรียมพร้อมได้แล้ว ท่าทีหยางเฉินกับเหล่าจิ๋วเคร่งขรึมขึ้นมา ต่างพยักหน้าเข้าใจ โอเค เป็นไปตามนั้นจริงๆเพิ่งขาดคำหวยหลันคลื่นพลังลมปราณที่แข็งกร้าวก็แผ่คลุมลงมาในทันที สีหน้าหยางเฉินกับเหล่าจิ๋วเปลี่ยนไปบ้าง หากประเมินจากคลื่นพลังลมปราณผู้แข็งแกร่งฝ่ายตรงข้ามนั้นมีมากันหกคน ขุมพลังหนึ่งในนั้นมีผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นยอดอยู่หนึ่งคน ที่เหลืออีกห้าคนมีวิถีบูแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางสองคน และวิถีบูระดับแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นต้นอีกสามคน การจัดทีมรบขนาดนี้โคตรไม่ธรรมดา กลับเทียบได้กับสวีวาและผู้พิทักษ์ซ้ายขวารวมสามคนนี้บางทีหกคนนี้อาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำ ยังไงก็ตามได้แบบนี้ก็ดีเพียงให้ผู้แข็งแกร่งที่มาจากจวนเจ้าเมืองหวยเฉิงมีพลังฝีมือทัดเทียมกับพวกสวีวาตัวเองก็จะได้โยนบาปไปให้จวนเจ้าเมืองหวยเฉิงได้อย่างสมเหตุสมผล หยางเฉินไสหัวออกมาเลย หกผู้แข็งแกร่งจากจวนเมืองหวยเฉิงต่างหันมองไปจุดตำแหน่งที่พวกหยางเฉินอยู่ หยางเฉินกับเหล่าจิ๋วจึงได้ก้าวเดินออกไปก่อนหน้านี้ทั้งสองได้ทำการต่อสู้กับสวีวากับพวกสามคน จากเดิมทีก็บาดเจ็บอยู่แล้วทว่าตอนนี้สภาพที่มองเห็นดูน่าอนาถใจอย่างที่สุด ชายผู้แข็งแกร่งในคฤหาสน์หวยเฉิงช่างอ้อยอิ่งเสียจริงกัดไม่ปล่อยเลยนะพวกมึง หยางเฉินจ้องมองอีกฝ่ายอย่างเย็นชาและกัดฟันพูด บทที่หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหล่าจิ๋วก็จ้องตาไม่กระพริบใส่คนพวกนั้นพลังลมปราณวิถีบูเปล่งกระจายออกมาในทันใด ผู้แข็งแกร่งที่เป็นผู้นำส่งเสียงหัวเราะออกมา คิดไม่ถึงจริงๆพวกแกต้องมาตกอยู่ในมือของพวกฉันสองคนที่บาดเจ็บสาหัสยังกล้าจะมาสู้กับพวกเราอีกหรือ หยางเฉินตอบด้วยสีหน้าเคร่งเครียดวันนี้ให้แม้จะต้องตายอยู่ที่นี่พวกฉันก็จะใช้พวกแกนี่แหละตายไปด้วย ผู้แข็งแกร่งที่เป็นผู้นำหัวเราะเสียงเหยียด ตามด้วยคำพูดว่าไม่ต้องคุยโวมากที่พวกเรามาครั้งนี้ก็ไม่ใช่จะมาฆ่าพวกแกหรอกแต่พวกฉันได้รับคำสั่งจากนายหญิงให้มาบอกกับพวกแก นายหญิงให้มาบอกว่าอันที่จริงบุญคุณความแค้นที่มีกับพวกแกก็ไม่ได้หยั่งรากลึกอะไรมากถ้าพวกแกยอมสวามิภักดิ์กับนายหญิงต่อไปจะจงรักภักดีต่อท่านท่านก็จะปล่อยชีวิตพวกแกไป พอได้ยินดังนั้นหยางเฉินก็อึ้งงงไปนิดหนึ่งผู้หญิงชื่อหวยฉิงอี้คนนี้ร้ายกาจจริง รู้รู้อยู่ว่าสามีตัวเองถูกฉันฆ่าตายแต่ยังกลับคิดจะมาดึงตัวฉันและเหล่าจิ๋วให้เข้าพวก ทว่าลองคิดละเอียดอีกที ตัวเองกับเหล่าจิ๋วก็มีคุณสมบัติมากพอที่หวยชิงงอวี่ต้องการดึงเข้าพวกคนหนึ่งเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดระดับสุดยอด อีกคนหนึ่งระดับกลางแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดที่เทียบได้ถึงระดับต้นแดนเหนือเทพขั้นแปด ในขณะที่ตัวหวยฉิงอี้เองก็กำลังเตรียมการจะลงมือจัดการกับเจ้าเมืองหวยเฉิงซึ่งก็อยู่ในช่วงต้องการคน แต่หยางเฉินก็รู้ดีถึงแม้เขากับเหล่าจิ๋วจะไปอยู่กับหวยฉิงอี้จริงคิดว่าพอถึงเวลานางได้ยึดครองเมืองหวยเฉิงแล้วก็จะต้องกำจัดตัวเขากับเหล่าจิ๋วแน่นอนดังคำกล่าวที่ว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล ตอนนี้ที่ยอมเปิดโอกาสให้หยางเฉินกับเหล่าจิ๋วก็เพียงจะเสริมเพิ่มผู้แข็งแกร่งเพื่อไปจัดการกับเจ้าเมืองหวยเฉิง ที่พูดนี่เป็นเรื่องจริงหรือ หยางเฉินแกล้งถามไป ขณะนี้ผู้แข็งแกร่งของจวนเมืองหวยเฉิงมาถึงแล้วแต่พวกผู้แข็งแกร่งฝ่ายหุบเขาราชาโอสถยังมาไม่ถึงหยางเฉินก็ต้องหาทางถ่วงเวลา มิฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีการปะทะกันขึ้นมาระหว่างพวกเขาปัญหาก็จะยุ่งยากเป็นการใหญ่ เวลานี้ที่ต้องทำเฉพาะหน้าคือหาทางทดเวลาบาดเจ็บไปให้ถึงตอนที่พวกผู้แข็งแกร่งจากหุบเขาราชาโอสถเข้ามาถึง แล้วเอาเรื่องการตายหมู่ของพวกสวีวาโยนบาปไปให้พวกจวนเจ้าเมืองหวยเฉิงก็เป็นอันจบงาน ในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งที่เป็นผู้นำหัวเราะและพูดว่าก็ต้องจริงแน่นอน ไม่งั้นแล้วพวกแกคิดว่าจะเอาชีวิตรอดไปจากพวกเราได้หรือ สำหรับพวกเราหากจะฆ่าพวกแกมันง่ายเพียงแค่ขยับมือ หยางเฉินขมวดคิ้วย่นมองไปที่อีกฝ่ายพูดว่าเรื่องนี้ใหญ่หลวงนักขอเวลาพวกเราปรึกษากันสักหน่อยได้ไหม ผู้แข็งแกร่งที่เป็นผู้นำพยักหน้ายิ้มยิ้มได้งั้นให้เวลาพวกแกคิดปรึกษากันสามนาที พูดจบทั้งหกผู้แข็งแกร่งก็เดินถอยห่างออกไปข้างๆทิ้งระยะเป็นที่ว่างให้พวกหยางเฉิน หยางเฉินมองไปที่หวยหลันส่งสายตาทำนองขอความเห็น หวยหลันพยักหน้าเล็กน้อยส่งความหมายประมาณว่าไม่มีปัญหาทุกอย่างยังอยู่ในแผนการของนางหยางเฉินก็จึงได้แอบโล่งใจคลายกังวลไปหน่อย แววตาของเหล่าจิ๋วยังคงเต็มไปด้วยความระแวงจ้องอยู่ที่หวยหลันเหมือนยังไม่มีความไว้วางใจนางสักเท่าไหร่ หวยหลันเข้าใจดีเป็นธรรมชาติว่าเหล่าจิ๋วยังกังวลใจกับเธอและนางก็ไม่สนใจเพียงส่งรอยยิ้มที่มั่นใจบนใบหน้า ในความเป็นจริงไม่เพียงแต่เหล่าจิ๋วเท่านั้นที่เป็นกังวลหยางเฉินก็กังวลเล็กน้อยเช่นกันอย่างไรก็ตามความสามารถที่หวยหลันแสดงออกมานั้นมันแข็งแกร่งเกินไป บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และสิ่งที่หวยหลันได้กล่าวกับหวยชิงอี้ก่อนหน้านี้ราวกับว่าเจ้าเมืองหวยเฉิงจัดการเรื่องทั้งหมดนี้จริงๆนี่เป็นความฉลาดของหวยหลันเช่นกันแค่พูดคำอธิบายก็สมเหตุสมผลแล้วหวยชิงอี้ก็สามารถถูกล่อลวงจนตกเป็นเหยื่อได้ หยางเฉินมองไปที่เหล่าจิ๋วและถามว่าปู่จิ๋วตอนนี้เราควรทำอย่างไรดี เหล่าจิ๋วพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มตอนนี้นายและฉันต่างได้รับบาดเจ็บสาหัสและอย่างมากที่สุดฉันสามารถระเบิดพลังได้เพียงแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางได้เท่านั้นและสำหรับนายเกรงว่าความแข็งแกร่งคงไม่สามารถระเบิดพลังได้ถึงแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นกลางได้ด้วยซ้ำผู้แข็งแกร่งจากคฤหาสน์เจ้าเมืองหวยเฉิงก็มีคนมากกว่าพูดก็พูดเราแทบมองไม่เห็นทางรอดได้เลย หยางเฉินพยักหน้า ในกรณีนี้เรามีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้น สู้ตายหรือถูกพวกมันฆ่าหรือยอมจำนนต่อหวยชิงอี้และทำงานให้เธอในอนาคต เหล่าจิ๋วพยักหน้า นั่นอาจเป็นเพียงหนทางเดียว หวยหลันยังพูดอย่างร่วมมือ จริงๆแล้วการทำสิ่งต่างๆเพื่อหวยชิงอี้อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเมื่อเธอเข้ามาแทนที่เจ้าเมืองหวยเฉิงได้ เราก็จะเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่รอบตัวเธอ และจากนี้ไปเราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในคฤหาสน์จวนเจ้าเมืองหวยเฉิง หยางเฉินพยักหน้า ถ้าเป็นเช่นนั้นต่อไปเราจะเคารพพวกเขายอมประนีประนอมและทำงานให้กับหวยชิงอี้ ตกลง พวกเขาพยักหน้าทีละคน แม้ว่าคนของหวยชิงอี้จะเดินไปทางอื่น หยางเฉินและคนอื่นๆรู้ว่าในระยะทางสั้นๆไม่ว่าเสียงของพวกเขาจะเบาแค่ไหน อีกฝ่ายก็ได้ยินแน่นอน สายตาและการได้ยินของผู้เชี่ยวชาญด้านวิถีบู๊นั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงเจตนาพูดให้คนเหล่านี้ได้ยิน เพียงแต่ว่าผู้แข็งแกร่งจากหุบเขาราชาโอสถยังไม่ปรากฏตัว ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้หยางเฉินและเหล่าจิ๋วเป็นกังวลเล็กน้อย ตอนนี้มีเพียงการต่อสู้ระหว่างผู้แข็งแกร่งจากหุบเขาราชาโอสถและผู้แข็งแกร่งจากคฤหาสน์จวนเจ้าเมืองหวยเฉิงเท่านั้นที่พวกเขาสามารถออกไปได้อย่างปลอดภัย มิฉะนั้นพวกเขาจะตกอยู่ในปากเสือ หมดเวลาสามนาทีแล้วพวกแกพิจารณาได้หรือยัง ในเวลานี้ผู้นำผู้แข็งแกร่งจากคฤหาสน์จวนเจ้าเมืองหวยเฉิงเดินไปมา มองไปที่หยางเฉินและถามด้วยรอยยิ้ม หยางเฉินพยักหน้า เราได้พิจารณาแล้วแต่มีบางสิ่งที่เราจำเป็นต้องชี้แจงกับหวยชิงอวี่ล่วงหน้าก่อน เฮ้เฮ้ ผู้นำของชายที่แข็งแกร่งเยาะเย้ย อย่าเลย ได้คืบจะเอาศอกหากได้ศอกแล้วจะได้ส้นตีนนะเป็นเกียรติของพวกแกแค่ไหนแล้วที่นายหญิงยินดีที่จะให้โอกาส ถ้าพวกแกมีอะไรจะเสนอบอกฉันมาตรงๆ ในขณะนี้ลมปราณที่น่าสะพรึงกลัวหลายกระแสก็แผ่ซ่านลงมาทั่วบริเวณทันที ใบหน้าคนของหวยชิงอี้เปลี่ยนไปอย่างมากและผู้นำก็หยุดพูดคุยกับหยางเฉินและมองไปที่ประตูโรงเรียนร้างอย่างเคร่งขรึม ในวินาทีถัดมาผู้แข็งแกร่งที่ทรงพลังสิบคนก็พุ่งเข้ามา เมื่อเห็นคนเหล่านี้หยางเฉินซึ่งกังวลมาตลอดในที่สุดก็ได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่าแม้แต่จะคิดว่าหยางเฉินจะรู้จักคนเหล่านี้แต่บรรดายอดฝีมือทั้งหมดเป็นสุดยอดผู้แข็งแกร่งของหุบเขาราชาโอสถ ทันใดนั้นหวยหลันก็ชี้ไปที่ชายฉกรรจ์จากคฤหาสน์จวนเจ้าเมืองหวยเฉิงทันที มองไปที่ผู้แข็งแกร่งของหุบเขาราชาโอสถแล้วพูดว่าพี่หลี่พวกเขาฆ่าศิษย์พี่ใหญ่ของคุณ ว่าไงนะ สีหน้าหลี่เซิ่งเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง พูดด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ ศิษย์ผู้พี่ของฉันเป็นถึงผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นต้น พลังฝีมือเทียบถึงแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลาง ข้างตัวยังมีผู้แข็งแกร่งระดับสุดยอดแดนเหนือเทพขั้นแปดอีกสองคน จะมาถูกฆ่าได้ยังไง หวยหลันทำตาแดงๆบอกว่าพวกมันเป็นผู้แข็งแกร่งระดับยอดฝีมือของจวนเมืองหวยเฉิงแต่ละคนพลังฝีมือเก่งกาจมากอีกทั้งต่างก็มีพลังการต่อสู้แบบก้าวข้ามแดนอีกด้วยโดยเฉพาะไอ้คนหัวหน้านั่นแค่เพียงใช้พลังฝีมือระดับสุดยอดแดนเหนือเทพขั้นแปดก็สามารถถล่มผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นต้นให้แพ้ยับไปได้แล้ว เมื่อสักครู่นี้ก็พวกนี้นี่แหละที่ฆ่าศิษย์พี่สวีวาด้วยน้ำมือพวกเขาศิษย์พี่สวีวาตายไปอย่างน่าคับแค้นจริงๆท่านจะต้องล้างแค้นให้เขาด้วยนะบรึม กระแสพลังที่บ้าคลั่งแผ่กระจายออกมาจากตัวหลี่เซิงแววค่าที่เข้มข้นส่อให้เห็นเต็มใบหน้าสองตาจ้องจับอยู่ที่กลุ่มผู้แข็งแกร่งที่หวยชิงอี้จัดส่งมา ฝ่ายคนที่หวยชิงอี้จัดส่งมาแต่ละคนตอนนี้สีหน้างุนงงคนของหุบเขาราชาโอสถอะไรกันพวกเขายังไม่ทันได้เคยเห็นแม้แต่หน้าไฉนกลายเป็นว่าพวกเขาไปฆ่าคนของหุบเขาราชาโอสถตอนไหนกัน แกนี่มันพูดอะไรส่งเดช พวกเราไปฆ่าคนของหุบเขาราชาโอสถตั้งแต่เมื่อไหร่กัน คนที่เป็นผู้นำของผู้แข็งแกร่งจากจวนเจ้าเมืองหวยเฉิงถลึงตาจ้องหวยหลันพูดไปด้วยความโกรธ หวยหลันพูดสวนกลับด้วยความโมโหมาถึงขนาดนี้แล้วพวกแกยังคิดจะมาปิดบังอะไรกันได้อีกหรือ ที่นี่ก็มีแต่พวกเราที่เห็นอยู่นี่ดูสภาพพี่หยางกับท่านจิ๋วก็รู้แล้ว บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ก่อนหน้านี้ตอนที่หนีออกมาจากจวนเมืองหวยเฉิงก็ถูกผู้แข็งแกร่งจากจวนเมืองหวยเฉิงไล่ล่าจนต่างก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสมาอย่างที่เห็น อีกอย่างพวกเขาคนหนึ่งก็เป็นแค่ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นยอดอีกคนก็แค่แดนเหนือเทพขั้นเจ็ดขั้นกลางเรื่องนี้ก็เป็นที่รู้รู้กันทั่วทุกคนทั้งเมืองหวยเฉิง ส่วนพวกคุณทั้งหกต่างเป็นผู้แข็งแกร่งจากจวนเมืองหวยเฉิงหนึ่งคนในนั้นก็มีพลังฝีมือแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นยอดสองคนระดับกลางแดนเหนือเทพขั้นแปดกับอีกสามคนแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นต้นอีกทั้งพวกคุณยังเป็นผู้แข็งแกร่งชุดพิเศษที่เจ้าเมืองหวยเฉิงฝึกมาแบบลับๆต่างก็สามารถระเบิดพลังข้ามแดนต่อสู้ได้ ไม่ใช่ฝีมือพวกคุณฆ่าสวีวากับพวกแล้วหรือคิดว่าเป็นฝีมือพวกเรางั้นเหรอ ได้ยินที่หวยหลันพูดเรื่องต่างๆมาผู้แข็งแกร่งที่หวยชิงอี้จัดส่งมาพวกนั้นแต่ละคนลุกลี้ลุกลนออกหน้าออกตา แต่ก็เป็นอย่างที่เห็นจริงตามที่หวยหลันพูดสภาพบาดเจ็บสาหัสของหยางเฉินกับเหล่าจิ๋วเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่าผู้พิทักษ์ซ้ายขวาของหุบเขาราชาโอสถได้แต่หากไม่ใช่พวกเขาแล้วจะเป็นใคร หรือจะว่าหวยหลันเป็นหมากตัวหนึ่งที่เจ้าเมืองหวยเฉิงจัดวางไว้เพื่อตั้งใจจะเล่นงานหวยฉิงอี้ใช่ไหมด้วยเหตุนี้จึงจัดวางให้หวยหลันล่อพวกเขาออกมาแล้วยืมมือผู้แข็งแกร่งจากหุบเขาราชาโอสถหวังจะเก็บกวาดพวกเขาให้หมดสิ้น แต่ถ้าหากว่าจะเป็นแบบนี้จริงพวกเขาเป็นผู้แข็งแกร่งจากจวนเมืองหวยเฉิง ถ้าหากเอาเรื่องการตายของสวีวารวมสามคนนั้นโยนบาปมาให้พวกเขาก็เป็นเรื่องเดียวกันในการยุแยงตะแคงรั่วให้หุบเขาราชาโอสถกับจวนเมืองหวยเฉิงเปิดศึกกัน ผู้แข็งแกร่งที่หวยฉิงอี้จัดมาคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าทำไมเรื่องถึงเป็นอย่างนี้ ผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าจากจวนเมืองหวยเฉิงพูดด้วยความโมโห หวยหลันแกอย่าได้พูดจามั่วซั่วพวกฉันไม่ได้มีส่วนในการฆ่าคนของหุบเขาราชาโอสถเลย สรุปเป็นใครกันแน่ที่ทำ ทำไมจึงมาปั้นเรื่องยุให้พวกเรามีเรื่องกับหุบเขาราชาโอสถด้วย หวยหลันก็ตอบกลับไปอย่างเกรี้ยวกราดว่าอะไรที่เรียกว่ายั่วยุให้พวกแกมีเรื่องบาดหมางกัน ก่อนหน้านี้พวกแกก็คอยจ้องจะฆ่าผู้แข็งแกร่งแห่งหุบเขาราชาโอสถอยู่แล้วไม่ใช่หรือเพื่อตัดทอนกองกำลังของอีกฝ่ายอีกอย่างหลักฐานก็เห็นอยู่โทนโท่ พูดจบนางก็ชี้มือไปที่มุมหนึ่งมองไปที่หลี่เซิ่งพูดว่าพี่หลี่ศพศิษย์พี่ใหญ่สวีวากับผู้พิทักษ์ซ้ายขวาอยู่ตรงนั้น หลี่เซิ่งตอนนี้ถูกความโกรธแค้นอัดอั้นอยู่เต็มสมองเมื่อได้ยินที่หวยหลันพูดเขาก็รีบพุ่งตัวเข้าไปตามตำแหน่งที่หวยหลันบอกทันทีที่เห็นศพของสวีวารวมทั้งสามที่ถูกฆ่าสีหน้าก็มีแต่แรงอาฆาต ศิษย์พี่ใหญ่ ทั่วทั้งบริเวณพื้นที่โรงเรียนที่ถูกทิ้งรกร้างก้องไปด้วยเสียงคำรามแค้นของหลี่เซิ่ง ผู้แข็งแกร่งที่หวยฉิงอี้จัดมาตอนนี้ก็ได้เห็นศพของสวีวากับพวกทุกคนต่างอึ้งงุนงงพวกนี้โดนฆ่าจริงๆมาถึงนาทีนี้พวกเขาจึงได้รู้ว่านี่คือแผนการชั่วร้ายที่พุ่งเข้าใส่พวกเขาพูดให้ชัดเป็นแผนร้ายใช้เล่นงานทั้งหุบเขาราชาโอสถและจวนเจ้าเมืองหวยเฉิงไม่ใช่เหรอ หลี่เซิ่งเราไม่ได้ฆ่าศิษย์พี่ใหญ่ของคุณนะถ้าคุณมีสมองสักหน่อยลองวิเคราะห์ดูซินี่เป็นแผนสมรู้ร่วมคิดของผู้หญิงคนนี้อย่างชัดเจนเธอต้องการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นระหว่างหุบเขาราชาโอสถและคฤหาสน์หวยเฉิง ชายผู้แข็งแกร่งที่หวยฉิงอี้จัดมามองไปที่หลี่เซิ่งอย่างรวดเร็วพลางกล่าว ชื่อของเขาคือหยวนซูวข่ายและเขาได้รับการฝึกฝนอย่างลับๆโดยหวยฉิงอี้เป็นเวลาหลายปีที่เขาทำงานให้กับหวยฉิงอี้และเขาก็รู้ว่าหวยฉิงอี้ต้องการครอบครองเมืองหวยเฉิง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของหวยฉิงอี้ที่พร้อมจะริเริ่มต่อต้านเจ้าเมืองหวยเฉิงแต่กลับมีตัวแปรดังกล่าวมายั่วยุให้คฤหาสน์เมืองหวยเฉิงและหุบเขาราชาโอสถเปิดศึกกัน ถ้าทั้งสองฝ่ายเข้าสู่สงครามจริงๆพวกเขาจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่แม้ว่าสุดท้ายหวยฉิงอี้จะสามารถควบครองคฤหาสน์เมืองหวยเฉิงได้ก็ตามเวลานั้นคฤหาสน์เมืองหวยเฉิงจะยังเป็นคฤหาสน์เมืองหวยเฉิงเหมือนเดิมอีกไหม ถ้าไม่ใช่ใกล้จะล่มสลายกรณีนั้นคงยากแก่การแก้ไขปัญหาแล้ว